สวัสดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทย ม่านน้ำดีไซน์และ LikeHaeven นะคะ วันนี้นะคะเราเข้ามา service นะคะ เช็คระบบปั๊มนะคะ บ้านคุณชัยปราจีนนะคะ ลูกค้าเก่าของเรานะคะ สระนี้ความกว้างจะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ ยาว แปด เมตรนะคะ ในสระลึกเมตรยี่สิบนะคะ ในสระเราจะปูด้วยกระเบื้องหินอ่อนขาวนะคะ ทั้งในสระและนอกสระเลยนะคะ เป็นระบบ overflow นะคะ น้ำล้นด้านกว้างนะคะ สาม เมตร ส่วนฝั่งนี้จะมีบันได สาม ขั้นสำหรับเดินลงสระนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งนวดจากุซชี่นะคะ สามหัวแรงๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟในสระจะมีทั้งหมด สอง ดวงนะคะ เป็นไฟสีขาวนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าน้ำล้นสวยๆของเรานะคะ ปูด้วยหินจิ๊กซอว์สีขาวนะคะ แล้วก็โรยหินโรยรางน้ำคัดพิเศษนะคะ ขาวหิมะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามกันจริงๆค่ะ น้ำก็จะเป็นสีฟ้าปิ๊งๆแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่นะคะเรามีครบเครื่องครบวงจรนะคะ จบในที่นี่ที่เดียวคือเราเท่านั้นค่ะ ม่านน้ำดีไซน์และ LikeHaeven คิดจะสร้างสระคิดถึงเราเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ